เป็นเรื่องที่เมื่อวานนี้คือฮาในออนไลน์มากเลยฮะ เป็นรถขายไอศกรีม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาแบบพิเศษไม่ธรรมดา ชาวเน็ตเห็นแล้วนี่เข้าไปคอมเมนต์กันแบบว่ากระจุยกระจายเลยฮะ เรียกเสียงฮาอยู่พอสมควร เพราะหลายคนบอกว่าไอศกรีมนี้ไม่ใช่อร่อยธรรมดา
ค่ะ
นี่เรียกว่าถึงขั้นอร่อยเหาะ เหาะขนาดไหนไปชมภาพครับ เป็นไงครับ อร่อยเหาะไหมฮะ
อร่อยเหาะยกล้อไปเลยค่ะ
ตอน
อย่างนี้เรียกเหาะไปข้างหนึ่งเลยฮะ
ตอนแรกนึกว่าถนนเอียง เอ๊ะทำไมรถ่ไอติมมันเอียงได้ขนาดนี้โอ้
ไม เนี่ย อร่อยเหาะจริงๆฮะ โชว์ท่ายากเอียงยกล้อ แถมยังแซงหน้ารถจักรยานยนต์ไปอีกหลายคันครับ
แน่
เนี่ยแหละฮะ เรียกว่าเหาะกันกลางถนนเลยทีเดียวครับสำหรับรถขายไอศกรีมคันนี้นะครับ ในโลกออนไลน์เนี่ยชาวเน็ตเขาถ่ายเอาไว้แล้วก็มาโพสต์ลงใน Facebook ไผ่ทองไอศกรีม พร้อมกับข้อความระบุบอกว่ารถไม่แรงอย่ามาแซงไผ่ทองนะ
อืม
หล่อไม่มากแต่ท่ายากพี่เยอะ
ค่ะ
โพสต์ไว้อย่างนี้ฮะ
เออ
ทีนี้ล่ะถูกใจชาวเน็ตครับ เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันโหมากมายครับ อย่างสนุกสนาน บางคนบอกว่านี่แหละที่มาของคำว่าอร่อยเหาะ ในโลกออนไลน์นี่ฮือฮามากฮะ ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามหาเจ้าของรถขายไอศครีมคันนี้นะครับ ก็ไปพบว่าคือนายสนธยา มุ่งเฝ้ากลางครับ เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เจ้าตัวก็ยอมรับบอกเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างนี่แหละ ที่ปรากฏอยู่ในคลิป คือตัวเขาเองครับ แต่ว่าคลิปที่เห็นเนี่ย มันมีมานานกว่าหนึ่งปีแล้วครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดวันสองวัน
อืม
มีมานานแล้ว วันนั้นเนี่ยมีคนเหมาไอศครีม ไปแจกร่วมกับคณะกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ครับ ซึ่งมีการจัดงานประจำปีกันที่เขื่อนลำนางรอง แล้วขากลับเนี่ยเขาบอกว่าขากลับนะในรถเนี่ยไม่มีไอศครีมเหลือแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะโชว์ด้วยการขี่รถให้กลุ่มเดียวกันได้เห็นครับ ก็เลยขี่โชว์แบบที่เราเห็นเมื่อครู่ฮะ ซึ่งตอนที่ขี่อยู่ในขบวนเนี่ยมีรถตำรวจนะ
ค่ะ
มีรถกู้ภัยนะฮะนำขบวนอยู่ มีปิดท้ายอยู่ แต่ว่าตอนไอตอนที่ขายไอศครีมปกติเนี่ยเขาไม่ได้ยก
อืม
อันนี้พิเศษหน่อย
อืม อืม
แล้วก็เป็นระหว่างขากลับด้วย แล้วก็อยู่ในขบวนที่เขาจัดกิจกรรมกันนะครับ ปกติไม่ได้ทำแบบนี้ เพราะตนเองก็รู้ว่าแบบนี้มันอันตรายครับ
ผมทำงานไปขับส่งของในตลาดครับผมมันเป็นรถพ่วงเหมือนกันครับ
อืมก็เลยคล่องกับการขี่รถพ่วงนะคะ
ครับปกติก็ไม่ได้ขับอย่างนี้แหละครับแต่ว่าวันนั้นมันมีพวกไอ้รถลำไอ้ปิดถนนหมดแล้วอะครับผมปิดถนนหมดเลยผมแล้วแบบยกพอให้แบบให้เขาดูเงี้ยครับเป็นจุดขายอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ แต่ปกติ
เพราะวันนั้นก็เป็นกิจกรรมมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมมันเป็นงานประจำปีครับมีแต่พวกรถมอเตอร์ไซค์รถบิ๊กไบค์เงี้ยครับเข้าไปกันนะครับ
อ้าวถึงแม้ว่าจะผ่านมาหนึ่งปีแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะไม่ได้ทราบรายละเอียดเห็นคลิปเห็นภาพแล้วก็คอมเมนต์กันแล้วก็แชร์กันต้องเตือนหน่อยว่าอันตรายนะฮะ
มันมีสองด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งก็โอ้ดูตื่นเต้นว้าวๆ
อืม
อีกด้านหนึ่งบอกโหอย่างนี้อันตรายจำได้ไหมครับบิ๊กไบค์ที่ไปขี่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์แล้วก็ถูกโจมตีวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยเพราะว่าไปขี่ในเมืองแล้วก็ยกล้อทำให้เกิดความหวาดเสียว
ครับ อืม ครับ ครับ
แบบนี้ก็ถือว่ายกล้อนะคนก็เลยพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
อืม แบบนี้การยกล้อแบบนี้เนี่ยเป็นรถพ่วงข้างยกล้อแบบนี้ก็ต้องเตือนกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ผิดกฎหมายฮะอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าขับขี่รถประมาทหวาดเสียวความผิดตามกฎหมายครับขับรถโดยประมาทหวาดเสียวเนี่ยถ้าไปเกิดอุบัติเหตุชนกันธรรมดาไม่มีคนบาดเจ็บหรือมีคนเสียชีวิตเนี่ยนะครับก็มีโทษปรับแค่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทตามพรบจราจรทางบกนะครับแต่ถ้าหากว่าขับรถประมาทแล้วเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนถ้าหากว่าขับรถโดยประมาทแล้วเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแต่คราวนี้สาหัสอย่างเช่นพิการสูญเสียอวัยวะนี่ต้องรักษาตัวเกินยี่สิบวันอันนี้ก็จะหนักขึ้นนะครับมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาททั้งจำทั้งปรับด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีโทษจำคุกสูงถึงสิบปีปรับเป็นเงิน สองหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเช่นเดียวกัน ก็ต้องระมัดระวังนะครับบนท้องถนนเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเวลาที่เกิดขึ้นทุกครั้งมันเสี้ยววินาทีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ คือแบบนี้ก็ทำไม่ได้เลยนะคะ ผิดกฎหมายค่ะ